สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับในช่วงเช้าแบบนี้นะครับโอ้โหเมื่อคืนสุดพลิกล็อกเลยนะครับผมเบนเซม่าเหมา3ลูกนะผมพาเรอัลมาดริดเนี่ยโอ้โหเขี่ยเปเชตกรอบเลยนะผมสุดจัดจริงๆนะครับ อันเช่เนี่ยสุดปลื้มครับยกเป็นค่ำคืนที่มหัศจรรย์ของราชันชุดขาวนะครับ คาร์โล อันเชลอตติเนี่ยนายใหญ่ของเรอัลมาดริดครับแฮปปี้กับการคัมแบ็กเอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงครับ3-2ครับและยกให้เป็นค่ำคืนที่สุดมหัศจรรย์ของทีม ทัพราชันชุดขาวครับของกุนซือชาวอิตาเลียนเนี่ยเพิ่งสร้างปาฏิหาริย์ครับใช้เวลาเพียงแค่30นาทีครับพลิกจากที่โดนตามหลังด้วยสกอร์รวมเนี่ย2-0ครับมาเป็นฝ่ายชนะเปเชเนี่ย3-1จากแฮตทริกของคาริมเบนเซม่านะครับ ทำให้พวกเขาเนี่ยผ่านเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายของศึกแชมเปี้ยนลีกด้วยสกอร์รวมเนี่ย3-2ครับสมศักดิ์ศรีแชมป์13สมัยด้วยนะครับ มันคือค่ำคืนสุดมหัศจรรย์ครับพวกเราเนี่ยเอาชนะในเกมที่ยากลำบากได้นะครับซึ่งมันยิ่งยากกว่าเดิมหลังขึ้นโดนนำไปอีกนะครับ อันเชลอตติกล่าวกับสกายสปอร์ตอิตาเลียนะครับ พวกเรามีปัญหาในการแย่งบอลกลับมาแต่หลังจากเราเพสสูงเราทดลองกันมาในการฝึกซ้อมเราก็มาได้ประตูที่เปลี่ยนเกมไปเลยแฟนบอลในสนามเริ่มช่วยกันผลักดันทีมพวกเราสร้างโอกาสได้มากขึ้นเรื่อยๆครับมันเป็นค่ำคืนที่พิเศษและพวกเราแฮปปี้จริงๆหลังจากประตูนั้นเนี่ยบรรยากาศในสนามก็เปลี่ยนแปลงไปเลยนะครับและนั่นคือปัจจัยสำคัญในช่วงครึ่งชั่วโมงหลังสุดท้ายครับมันพิเศษมากเพราะหากไม่เป็นเช่นนั้นเนี่ยพวกเราก็คงไม่สามารถเอาชนะเปเชได้นะครับ โอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์มากนะสำหรับ คาริมเบนเซม่าเมื่อคืนโอ้โหลองไปดูไฮไลท์นะโอ้โหมาได้ไงไม่รู้สัก3ลูกครับสำหรับคาริมเบนเซม่า โอ้สุดจัดจริงๆนะครับ